อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ในการกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Facebook IG ก็มีนะ ไปกดเลย
พี่ซีน
ครับ
พรุ่งนี้วันเปิดเทอมแล้วนะ
ครับ
น้องซีนเปิดเทอม late ไปกี่วันครับ
กี่วันนะ
3 วันน้องซีนไม่ได้ไปแล้วทำไมปกคอเสื้อเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
ไหน
ป่ะงั้นเรามาเปิดกระเป๋านักเรียนน้องซีนกันดีกว่านะคะว่าวันแรกนะคะน้องซีนเตรียมอะไรไปบ้างดีไหม
ดีครับ
อ่ะงั้นมาเอากระเป๋าไปเปิดดูซิ นี่ อันนี้คือ กระเป๋านักเรียนของน้องซีนนะคะ ก็จะมีสมุดนะคะสมุดต่างๆที่จะต้องเอาไปใช้นะคะ จากนั้นก็จะมีเป็นกระเป๋าดินสอ ในกระเป๋าดินสอมีอะไรมั่ง
นี่ครับสีคอดี36แรมครึ่งแท่งครับ
ไหนดูซิ นี่นะคะสีใหม่ของน้องซีนะคะคุณแม่ซื้อของคอลีนแม่มีความรู้สึกว่าเนื้อของคอลีนอ่ะใช้ดีนะอันนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วยเพราะว่ามันมีสี Kitty Pink เอาไว้ทาบายสีคิตตี้เนาะแล้วก็สี hot red ด้วย
ก็จริงอ่ะ ที่โรงเรียนลูกแม้แต่ครูสอนศิลปะก็แนะนำวันนี้
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนแม่ชอบระบายสีมากนะคะแม่ก็ใช้ของคอลีนนี่แหละเพราะเนื้อเขาดี
ใช่แม่วาดรูปสวยมากเลย
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสีกันนะคะนี่อ้าว มีสองน้องซีนยังไม่ได้เหลาสองอันนี้ เอาไปเอากบเหลามาเหลาเร็วไปเอากบเหลามาเหลาเร็ว
เดี๋ยวเอามารีวิวด้วย
นี่คือเหลาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ทำไมบางอันยังกุดๆอยู่เลย
นี่ครับคือกบเหลาของผม
อันนี้คือกบเหลาที่บ้านนะคะอันนี้เป็นกบเหลาไฟฟ้าแต่ว่าท้องไดโนเสาร์มีไส้ดินสอเต็มเลยพี่ซินต้องเอาไปทิ้งก่อนแล้วล่ะ ไปเปิดทิ้งตรงนู้นเดี๋ยวมันเละ
รู้สึกว่าช่องซูเปอร์ซิลชาแนลเคยอันนั้นเป็นแล้วนะ
ไปนี่กระเป๋าดินสอนะคะปกติแล้วแต่ก่อนหน้านี้จะซื้อเป็นแบบที่มันเด้งดึงได้อะมีหลายแบบปรากฏว่ามันก็พังแม่ก็เลยแนะนำให้น้องซีนซื้อแบบนี้ใช้ดีกว่านะคะเป็นแบบโปร่งใสด้วยเวลาเราก็จะได้เห็นว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าเราเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อีกช่องหนึ่งมีดินสออีกหนึ่งแท่งนะยางลบสำรอง อันนี้เป็นของเหลือจากเทอมที่แล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นกบเหลาดินสอค่ะนี่เขียนชื่อเรียบร้อย
อันนี้มันเป็นสีอันนั้นด้วยนี่นะสีเรืองแสง
ใช่ป่ะ
ใช่สีดำๆถ้ามีสีดำตรงกลางแปลว่ามันคือสีเรืองแสง ลูกเคยใช้อยู่
อะไรเลย
I am a girl back
โอเค สีก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียน
เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเข้านอนแล้ว แล้วพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นวันแรกที่น้องซีนไปโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็เป็นวันแรกที่น้องซีนนั่งรถตู้ด้วย
แล้วก็เป็นวันแรกที่ผมทำการบ้านหนักมากหนักมาก แล้วยิ่งเป็นป .3 ป.2
โอเค
ก็ เยอะแล้วเรียกป.3 โอ้ยหัวร้อนแน่
โอเค ก็เราอุตส่าห์ไปเที่ยวมานี่นาไม่ต้องบ่นเลย
จับ โอ๊ย มีที่รับสายอันนี้ไง
เรียงให้เรียบร้อยนะครับ โอเค รูดซิปกระเป๋าข้างๆด้วยครับ
ลองป.3 ครูให้มายัง
ยังครับ เพราะน้องซียังไม่ได้ไปโรงเรียนเลยไง ไม่เป็นไรหรอก วันแรกเนี่ย ตื่นเต้นไหมจะไปโรงเรียน
ไม่
ทำไมอ่ะ
ทำ
ดีใจใช่ไหม
ไม่เลย
ทำไมอ่ะ ก็ได้ไปเจอเพื่อนไง
ไม่รู้สิ
ฮะ
ไม่รู้สิ อย่าอัดวิดีโอ
ทำไมมันอัดไม่ได้
teleport
มาสำหรับวันนี้ก่อนเร็ว
สวัสดีผมขอตัวไป ไม่พูดต่อ
ไปไหน น้องซันจะไปไหน น้องซีนจะไปไหน
ไปเที่ยว
ไปนอน
ไม่เอาไปเที่ยว
วันนี้นะคะ แม่กิ่งนะคะ ขอพาน้องซอน เอ้ยไม่ใช่น้องซอน น้องซีนนะ น้องมิซอนนะคะ เข้านอนก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปโรงเรียนแล้ว ตอนนี้3 ทุ่มแล้วเนาะ
น้องชายเลี้ยงโดเรมอน
ไหนโดเรมอนไหนเหลาเหรอ
นี่
อ๋อ โดเรมอนจะไปโรงเรียนด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ น้องซอนบ๊ายบายแล้วค่ะ หันมาดูกล้องหน่อยเร็วบ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบาย พี่ซีนปิดได้แล้วอย่าจะโดนดุเดี๋ยวเถอะ